สำหรับผู้ป่วยโรคไตแล้ว การเลือกทานผลไม้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ คลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับสาลี่ว่าคนที่เป็นโรคไตสามารถที่จะทานสาลี่ได้ไหม สำหรับผู้ป่วยโรคไตแล้ว การเลือกทานผลไม้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ สำหรับสาลี่นะคะ ที่คนเป็นโรคไตก็ถามเข้ามาเยอะพอสมควร สาลี่ปริมาณ 100 กรัม จะมีโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ 116 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง ซึ่งก็จัดว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่โพแทสเซียมต่ำ จึงเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลย เพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีและค่อนข้างที่จะปลอดภัยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สาลี่ก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยอาหารอย่างเพคติน ที่ดีต่อระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูกได้ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้น้ำตาลนะคะ ไม่พุ่งอย่างรวดเร็ว และยังช่วยดักจับไขมันคอเลสเตอรอลในลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งมีวิตามินซีนะคะ ที่ดีต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราทำให้เราไม่ป่วยง่ายได้ และนอกจากทานได้แล้วนะคะ ปริมาณการทานก็สำคัญ ถึงแม้ว่าสาลี่จะเป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำ แต่ถ้ากินเยอะจนเกินไปก็อาจทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นได้ โดยทั่วไปนะคะ ก็จะแนะนำให้ทานประมาณวันละครึ่งผลขนาดกลางต่อวัน หรือเทียบเท่ากับ 1 ส่วนโภชนาการ และเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่หลากหลายนะคะ ก็ควรทานสลับกับผลไม้กลุ่มโพแทสเซียมต่ำอื่นๆ เช่น แอปเปิลเขียว ชมพู่ หรือองุ่นเขียวก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ